คืออะไรอ่ะ เราลงเหมืองเหรอ
มองไม่เห็น
มันอยู่ในลิฟต์
skip ไม่ไม่ skip แล้วกัน
เดี๋ยวเราไม่ต้องกู
ผม
กูสคริปต์แม่ง
ดีใจนะที่ว่าคุณรับงานนี้ งานง่ายๆคือ
เอากูต้องหันมุมกล้อง
ซ่อม
เหี้ยกูมองไม่เห็นไอ้หลังแม่งบัง
Generator
ทำไมจอมันสั่น
ไม่เราลงลิฟต์ลงเหมือง
มันไม่ควรมีคนอยู่ข้างล่างนี่เพราะฉะนั้นคุณไม่ควรจะหวังว่ามีใครมา
พูดให้มันจริงอย่างที่มึงพูดนะ
อืม
อย่าถาม
ไม่แปลว่าอะไรวะ
อะไรไม่รู้
ไม่ทัน
มึงเป็นของพวกเราแล้ว
ๆใช่เหรอ
สัตว์
โหแล้วแม่งเดินโยกด้วยไง
เออ
เยอะโยก
วางมองดิ
วิ่งได้ไอ้นี่มันต้องให้วิ่ง
เยอะโยก
เฮ้ยไอ้นี่คืออะไรซ่อนโอเค อันนี้คือให้ทำอะไรอะ
โอ้
ปั่นไฟเหรอ
เฮ้ยมี stamina ด้วย
เฮ้ย
โอ้โห
แล้วนั่นอะไรอ่ะ
ไม่
เล่น
ไม่ต้องเดินไปทางนู้นน่ะนี่
เดี๋ยวพี่นำเอง
แล้วมันจะมาทางไหนวะ
เราเจอมันทำไงดี
วิ่งแล้วก็ซ่อนนี่มีตู้อยู่นี้
เราเออเราต้องทำภารกิจด้วยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ อิสมาเกะอิสมา
โอ้ย
แม่งโดดแม่งโดด
กาเลตา
แม่งโดด
โอ้โหอิสมากิโต
เว้ยมันมาแล้ว
แม่งโดด
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยตู้ตู้กูซ่อนแล้วกูไม่รู้ละอือ
<laughs>
มันไม่ไล่
<chuckles>
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
พวกมึงไปแล้ว มันวิ่งไล่พวกมึงไปแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ย
มันวิ่งไล่ใคร
กูอยู่ในตู้
มันไล่ใครวะกูไม่รู้นะ
<chuckles> เสียงหายไปละหายไปทางซ้าย
ว้าย
อะอะไรมึงบึ้ม
<laughs>
ไอ้เหี้ย
แต่ว่าออกเลยแก
เฮ้ย
เหี้ยกูเข้าแล้วไอ้สัตว์ เออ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 ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งแม่งวิ่งแม่งวิ่งมาแม่งวิ่งมา
แต่ว่าแม่งปลอมตัวเป็นพวกเราได้อะ
เหรอ
ใช่มันปลอมตัวพวกเราได้มันอยู่หน้าห้องกูอะมันอยู่กับกูอะแล้วกูจะวิ่งไปยังไงวะ
โอ้ยเหี้ย
ขำหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้หลังมึงตายยังอ่ะ
ยังกูยังอยู่กูซ่อนอยู่เนี่ยมันเฮ้ยมันอยู่ด้านหน้ามึงไอ้เปา
โอ้ยค
มึงเดินเลี้ยวซ้าย
ริสเตียโนโรนัลโด เอสมากาเลตาอิสมากิโต
ไอ้เหี้ยนี่แม่งแม่งแคมป์ไฟเหี้ย
โอ้โห
<chuckles> แม่งผีแม่งเต็ม
แม่งแคมป์ไฟไอ้สัตว์แล้วกูจะไปปั่นยังไง แม่งไฟระเบิดด้วยเมื่อกี้เนี้ย
อ๋อไอ้ระเบิดนี่คือมึงกรีด
ไม่มันวิ่งมาไอ้สัตว์วิ่งมาเลยอ่ะเมื่อกี้เนี้ย มันเปลี่ยนเป็น cutscene ให้แล้วมันก็วิ่งเข้ามาหากูกูรีบแม่งก็กรี๊ดแตกถามไอ้พายเอาแล้วกัน
อืม
เฮ้ยแล้วกูออกตอนนี้จะเป็นอะไรปะวะ มัน
เธอทักไปที
อยู่ข้างหน้าพี่นะ
เอออยู่ข้างหน้าพี่พี่อยู่ในตู้อ่ะ
มันต้องล่อเปล่า
เออลองดิเฮ้ยมันไปแล้ว
ทำไมกูมันมืดจังวะ
ไปเลยไปเลยล่อล่อล่อต่อล่อไปล่อไปล่อไป กูปั่นแล้วไอ้สัตว์
ฮะใครล่อ
อย่ารออย่ารอมาตรงนี้ต่อ
เอ้า
นี่ไงบึ้
กู
มันต้องมันต้องทำอะ
มเลย
กูนี่คงปั่นไฟใช่ไหม
ต้องต้องต้องกดยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มาดิเดี๋ยวเดี๋ยวกูลองดิ
เฮ้ยต่อ
ไม่ใช่ปั่นไฟเหมือน
มันต้องมันต้องยังไงกดให้ตรงเหรอ
เหมือนแม่งจะมาเลย
ใช่
แป๊บหนึ่งนะเฮ้ยอย่าเฮ้ยมันจะเริ่มใหม่เฮีย เออนี่ไงต้องกดให้ตรงเออ
ไม่มาแม่งมา
เดี๋ยวกูดูหลังหลังให้
ปล่อย เออเออ เออนี่
เสียงอยู่ขวาอะพี่ซ้ายพี่อะ พี่เปล่า นั่นน่ะเสียงอยู่ซ้ายพี่อะ
ต้องกดต้องกดค้างหรืออะไรวะ
ดูหลังให้
โอ้โหไอสัตว์
เอ๊ะมึงมึงรู้แล้วมั้งไอ้มึงมึงมาหามึงแล้ว
เฮ้ยให้กูทำไร เออเออ อ๋อจะ complete เองเนี่ยไอ้เหี้ยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เองให้กูทำอะไรโอ้ ไอ้เหี้ยไฟระเบิด
เขาได้ยินเสียงแม่งกระซิบใส่หูผมอยู่เนี่ย
แม่งได้ยินจนจนแม่งหูอื้อ
เออ
เฮ้ยแม่งอยู่ไหนวันวะ
แล้วให้กูทำอะไรอีกเอามาเลยมาอีกมาอีก
<chuckles> หยุดซบ
มันอยู่มันอยู่ไหนวะเนี่ย มึงนะไอ้ไมชิโนดะมึงทำให้กูต้องเจอสิ่งนี้
แป๊บนึงนะกูงงว่าต้องปั่นยังไงต่อปั่นยังไงเมื่อกี้เครื่องแรกอะ
เฮ้ย ไม่รู้พี่ผมยังไม่รู้วิธีปั่นเลย
แล้วต่ออยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ในตู้ดูพี่อยู่เนี่ย
เชี่ยแม่งเร็วไอสัตว์ตกใจหมด
เฮ้ยมามามา
สติ ตั้งสติตั้งสติ
เหี้ยเสียงแม่งมาแล้วอ่ะ
ทำไมแม่งเวลาแม่งเจอเราแม่งต้องโดดยิง <laughs>
อืม
ชอบอ่ะ
คืออะไรต้อง
เจ็ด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 
คืออะไรอ่ะต้องกดต้องกดค้างหรืออะไรอันนี้
เอ้า
แม่งไปยังวะ
ผมต้องดูไลฟ์พี่โอนะ
อ่าเนี่ยเสร็จแล้วแหละเครื่องนึงน่ะคือต้องทำอะไร
เย้ เสร็จแล้วก็ไปไปต่อเลย
เฟสเหรอ กด spacebar มั้ง
กด space เหรอ
ตรง เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ไม่ใช่ space bar มาต่อ
คลิกซ้ายเหรอ
ใช่คลิกซ้าย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
เอ้าแม่งเครื่องพังหมดละ
เครื่องพัง จะคอมแล้วมัน complete ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะมันอีกสองเครื่องอ่ะ
เราต้องไปหาแล้วว่ะพี่
ต้องไปหาอะไร
หาซ่อมเครื่องอะดิ
พี่ไม่รู้ว่าต้องซ่อมยังไงอ่ะอันเนี้ย
ยืนซ่อมกันอยู่สามสี่คน
ทำไมมึงเร็วมาวะ
อ๋อต้องยืนซ่อมกันทุกคนเหรอ
ไม่ใช่
นี่ไงต้องกดคลิกให้ตามตรงกับสีแดงหรือเปล่า เนี่ยยี่สิบสามแล้วยี่สิบสี่ยี่สิบห้าแล้วเนี่ย
น่าใช่
สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สาม อย่าพลาดนะตรงนี้อย่าพลาด นั่นไงพลาดแล้วเรียบร้อย กูรู้แล้วต้องกดพร้อมกันให้หมดไอ้เหี้ยถ้าทำพลาดไม่แต่คนเดียวพังล่ำทำใหม่หมดเลย ทำใหม่เลย
ไม่ใช่ที่แม่ง แม่งเริ่มตอนแรกๆอ่ะ
โอ้ยเฮีย
เรียบร้อยไม่ใช่กูนะเนี่ย
ยังยัง เอา
เอออันนี้กู
เรียบร้อยพังซ่อมใหม่ทำใหม่รอแป๊บนึง
อ้าว
ไม่ออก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 ทำใหม่เลยเฮีย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มึงไม่ต้องไม่ต้องหนีไอ้เหี้ยมึงก็ซ่อมไฟกูรู้ Dead by Daylight ตายสิ
ไม่
นี่ไงเอ้าใครทำพังอ่ะ
กูเอง
สิบสามสิบสี่สิบหกสิบ เอ้าใครทำอ่ะ
โอเคกูกูไม่ซ่อมละ
เนี่ยค้าง
มันไวมันไว
ค้างไอ้เหี้ยเรียบร้อยมากูเอง
โอเคกูกูไม่ซ่อมละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามอ้าว ใครกดวะ
ผมระผมระเบิดทิ้งละ
มากูเอง
ตามพี่เปาดีกว่าพี่เปา
ไปเลยมึงไปทำกันเลยจัดการเอง
แม่งอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูกดไม่ทันเอาใหม่
เอาไปเครื่องอื่นก็ได้นะยังยังมีเครื่องอื่นเหลือ
เฮ้ย
อ๋อมึงโดนมาเล่นเหรอ
สั่น สั่นหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์
ใจเย็น
ผมยืนดูมันอยู่
โอ้แล้วกูต้องมา
แต่แม่งอยู่ไหน
ชิลชิลไง
อย่านะซาวบิวแล้วหนึ่งสองเออ สติกูต้องมา ว้ายเฮ้ย
ปัญญาท่อน้ำดีท่อน้ำ
โห
เกมมิ่งเกียร์
โอ้
เอ้าทำไมกูตายอ่ะ เอ้ากูไม่ได้ตายกูโดนมันจำมาแกเฉย
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วพี่เปา
เดี๋ยวล่อมันมา
เออ
แล้วกว่ามันจะมา
เออมันเรียบร้อยพี่เปา
เฮ้ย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 เจสโนแล้วนะโนเอสมาคาเลตาเอสมากีโต เอเซีย
รอดป่ะพี่
เฮ้ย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 
วิ่งไปวิ่งไปเปาวิ่งไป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 
อย่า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 
เอาเอา ไอเปาโดน
แม่งทางตันเนี่ย
เหี้ยแล้วแม่งวิ่งแล้วเลี้ยวเลี้ยวไปหาเหี้ยเปาโคตรห่าเลย เหลือต่อแล้ว
แม่งแม่งยิงกูวิ่งไปหาแม่งเร็วกว่า
ต่อ สู้ๆนะเหลือแค่เองคนเดียวแล้วต่อต่อ
อ้าว อะไรพี่เออ ตายแล้วพี่
ต่อต่อต่อหลังหลัง
Fuck you!
อันนี้สคริปต์ มาสัตว์ถึงแล้วมาไป ไปลุยเลย
อืมวันนี้เป็นงานวันนี้เป็นงาน
ไม่ใช่เจอไปจ๊ะเอ๋
เดินมา พัง ทางนี้ใช่ไหมที่มันจะอยู่อ่ะซ้ายมือใช่ปะอยู่ปะ
ไม่ใช่มันเดินอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้คือรอมันเดินมาเฉย
อ่ะ
เปา
กูซ่อมอันนี้ก็ได้วะ
อย่าเพิ่งอย่ามันไม่ได้ให้มันพังแล้วเราต้องไปซ่อมตรงที่มันพังอ่ะ อย่าให้มันพังหมดก็พอมันมาเหรอ
ไม่รู้
ทำอะไรเพื่อนกู
อ้าวพี่เปาไปแล้วนี่หว่า
สวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ย
ว้าย
อย่าละอย่าละ
เว้ย ไอ้เปาแล้วมึงล่อมาหากูหา
โอเค นี่กูไม่ได้อยู่ทางตัน
โอ้ยเหี้ยทางตันไอสัตว์
เอ้าไอ้เครื่องนี้อยู่ไหนวะเนี่ย
ปลุกแชทอีกหน่อยดีกว่า
อุ้ยเป่าไอ้สัตว์
อ๋อไม่ใช่พี่
ตกใจกันเอง
อ๋ออยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ไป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  แม่งวิ่งมากไม่ได้วิ่งมากเดี๋ยวโดน
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
มันเดินไปพังอีกตัวหนึ่งแล้ว นี่ไงเหี้ยนี่ไง
เออ
นี่ไง
ไอ้ไอ้ไอ้มันมันเอาเอาเอา
ซ่อนแล้ว ซ่อนแล้วกูสัตว์กูซ่อนแล้วไอ้เหี้ยแม่งวิ่งผ่านกูไปแล้วไปแล้ว ต่อมันไปแล้ววะ ไปแล้ววะ
ไปไหนไม่รู้แล้วพี่
ไปแล้ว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  ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมัน
เครื่องปั่นไฟมันอยู่ไหน
เดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันพังหมดกูไปปั่น
ใครบางอ่านวะ ไม่ปั่นไฟจะปั่นผีอ่ะ
โอ้กูมองไม่เห็นทาง
มันมันกด F เปิดไฟฉายได้เลย
โอเค
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว ข้าเกลียดท่านมันจบแล้วอนาคินข้าอยู่ที่สูงกว่า
ไอสัตว์
ท่านบางวันข้าปั่นไป
อีกสอง
แล้วมันก็โดดขึ้นมาหาพี่แหละ
เจ็บมึงเจอออเดอร์ซิตี้ซิกแน่
อีกสองอีกสอง
เฮ้ยชิบหายละ
อุ้ย
เอาเปา
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกูทำเอง
เออมึงทำเลย เดี๋ยวกูไปดู
ระเบิด อุ้ย ระเบิด
เฮ้ยแม่งอยู่ข้างหลังผมแล้ว เอาเอาเอา
ไอ้ ไอ้พายเงียบเลยตอนนี้
ทำไมไอ้ผีตัวนี้มันชอบมาข้างหลังคนอื่น
อ่ะไอ้พายเงี้ย
อะไรนะ
ทำไมไอ้ผีตัวนี้มันชอบมาข้างหลังคนอื่น
เพราะมันชอบตูดเนี่ยเหรอ
กำลังปั่นไฟอยู่เดินเข้าหลัง
เฮ้ยแม่ง
เอาตูดกูเลยตูดกูมีขน
ฮะ
เฮ้ย
อุ้ย
พอสาวออดอ้อนแค่มองก็สั่นก็ไหวเมื่อกี้เหมือนกูเห็น กูวิ่งสวนไปแล้วเลี้ยวขวาเจอไหมจ๊ะไอ้เหี้ยทางตัน มันมาปะเปล่า
ทำไมมันมืดจังวะ
โคตรซิทคอมไอ้เหี้ย
กู เอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอสมาเกเอสมากาตาเอสมากิโต
เปา เปาเปาเปา
เป๊ะเอสมา
เปาเปาอย่าลองของเปา ไอ้เปา
รู้ว่าเสียงแต่ยังต้องขอลอง
เปา เปา มันขยับไม่หยุดเลย ไอ้สัตว์แล้วถ้า
ขยับอะไรกูยังเห็นแม่งยืนอยู่ที่เดิม
กูถามจริงนะถ้าเกิดมันยังอยู่อย่างเงี้ยแล้วกูจะกลับยังไง ขำหาพ่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เปาขวามึงขวากูเอาเครื่องนี้โอเค
แต่ละองค์ แต่ละองค์เหี้ย ยอดจริง
แม่งผีแม่งกวนจีน
ออกออกออก กูส้นตีนเหรอไอ้สัตว์มาดิ
เฮียเอาไหน
ไหนไปไหนแล้ว
เดี๋ยวมึงเจอลูกบาสจะตูด
เฮ้ยแม่งมาหาผมแล้ววะ
เอาดิ
ชี้แม่งเดินมาฟังเครื่อง
พังไปเลยมึงพังไปเลย
เอ้า
อย่ามึงอย่าเราอย่าเพิ่งวิ่งเลยดีกว่า
แม่งเดินออกมาละ
เฮ้ย เห็นใครแม่งแบบแบบ
มันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้ว
เดินไปไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กูดูมุมก่อน เสียงเดินอุ้ยมาหากูเนี่ยเหี้ย โอเค
หน้ากูเลย
อยู่ไหนวะ
สมมุติแบบ ไอ้ไอ้กายตาย
ครับ
ไอ้กายตายเพราะผีตัวนี้แล้วแบบไปตรวจมีคนมาชันสูตรศพพบว่า
ว้า
ใน
อ๋อ
อุ้ย
อุจจาระ
เรียบร้อยตายจริง
นี่ไงเรียบร้อย
ใครโดน
มาไอสัตว์ถึงเวลากูแล้ววันนี้แหละกูซื้อซอสหอยนางรมมาแล้วเดี๋ยวมึงเจอกู
เนี่ย
หอยนางรำ
มึงจะเอามาทำอะไรก็ของลม
มาไอสัตว์ซอสหอยนางรมตาสามแม่ครัวกูพร้อมมากำหน่ายให้มึงแล้ว อ๋อมันไม่มีไฟด้วย
พี่มันกด F ไม่ใช่ได้
หมายถึงว่ามันมันไม่เปิดไฟด้วย <laughs> ปกติมันจะเปิดไฟถ้าหมด easy อ่ะ
อ๋อโอ้โห โอ้โห
มันอยู่ซ้าย ยัง พังแล้วหนึ่ง
นี่ไงตายจริง
เชี่ย
ไม่เอาเรือมาจับตูด
โดนแล้วโดน โดนว่าพอพ่อค้าขายไก่ปิ้ง เจ็บตูด
อยู่ปะวะ อ๋ออยู่ฝั่งนู้นว้าย สัตว์ พ่อแม่ทะลุท่อมตาย
โซโล่เลเวลลิ่ง
ไม่วิ่งไปหาเครื่องอื่นแล้ว อ๋อ <laughs> เอ้ย เจ๊ไม่มีโยกไม่มีโยกเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวซ้ายเจอเจอตู้เจอตู้อย่าพึ่งอย่าพึ่งกูขอ
เรียบร้อย
ยังยังยัง กู up stamina ก่อนนึง
ไม่แคมป์อยู่อยู่
ไม่แล้วไม่แล้ว
เอ้ย
กูขอนะอย่าพึ่งนะกูไหว้แหละไอสัตว์ มันต้องแก้ไงวะ นี่เหรอ
คลิกคลิกซ้ายตรงจังหวะพี่
โอเค
นั่นแหละ
อย่าพึ่งนะกูไหว้แหละกูไหว้แหละกูกูขอร้องอย่าพึ่งมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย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 
Fuck you!